คือพายุเนี่ยธาตุแข็งพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบอาหารไม่เหมือนกัน จริงๆตอนช่วงที่แบบได้ลองอาหารอย่างอื่น เริ่มแบบว่าจับอะไรใส่ปากได้แล้วอะไรเงี้ย ให้อะไรก็ทานหมด แต่ว่าพอเขาโตมาเรื่อยๆ เหมือนเขาก็เริ่มมีความชอบ ของตัวเอง สายฟ้าเนี่ยชอบแป้งมาก ก็เขาจะไม่ค่อยชอบเนื้อสัตว์เท่าไหร่นะคะ แหล่งโปรตีนก็อาจจะไปเน้นที่ไข่อะไรเงี้ยแทนก็จะทานไข่เยอะ ส่วนพายุเนี่ยก็ชอบเนื้อสัตว์ ชอบกินหมูทอด อาหารฝรั่งไม่ค่อยชอบ แต่สายฟ้าก็จะชอบแบบสปาเกตตี้ พายุจะชอบมีกับข้าวหลายๆอย่าง เราก็คืออะไรก็ได้อะขอให้ลูกทาน เพราะฉะนั้นก็จะเตรียมให้เขาทั้งสองคนแบบไม่เหมือนกัน คือพายุเนี่ยคือน่าจะเอายีนท้องผูกเนี่ยมาจากชมนะ เพราะว่าก็ชมก็เป็นคนที่ธาตุแข็งพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของลำไส้ น่าจะไส้ยาวด้วยอะไรด้วย แล้วก็บวกกับเป็นคนที่ active น้อยกว่าเมื่อเทียบกับสายฟ้า แต่สายฟ้าก็ ต่อให้ผักหรือผลไม้อาจจะไม่ครบในบางช่วงอะไรเงี้ย ช่วงไหนที่ขาดไป แต่เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะจัดการของเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ
เด็กๆจะถ่ายได้ดีนะครับองค์ประกอบง่ายๆมี3องค์ประกอบด้วยกันอันที่1คือรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงก็จะพบได้ในกลุ่มของผักและผลไม้นะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นดื่มน้ำให้เพียงพอและกลุ่มที่3ก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อของลำไส้ทำงานได้ตามปกติเด็กๆที่รับประทานนมแม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับเพราะว่าในน้ำนมแม่นั้นมีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของกระบวนการขับถ่ายนอกจากนั้นแล้วยังมีระบบในการช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่เกิดจากเรื่องของพรีไบโอติกส์แล้วก็โปรไบโอติกส์อีกด้วยนะครับ
ก็ท้องผูกก็คือถ่ายไม่ได้ ก็คืออาการอย่างนั้นเลย ก็เหมือนกับพอเขาไม่ได้ถ่ายหลายๆวันแล้วเนาะ ก็คือ อุจจาระมันก็คงแข็งอะเนาะ แล้วก็ออกมายากอย่างเงี้ย น่าเอ็นดูอะ ก็สงสารอะนะ แล้วก็เหมือนบางทีเล่นๆกันอยู่สนุกๆอาการมาอีกละ ก็จะต้องแบบหยุดเล่น เรียกว่าอะไร ขัดขวางแบบความสนุกขัดขวางแบบช่วงที่เขากำลังแบบ มีกิจกรรมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย คัดฟิลอะ คัดฟิลประมาณนั้นนะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ก็ต้องค่อยๆปรับไป ก็รู้สึกว่าเนี่ยพอเลือกนมสูตรที่แบบมัน เหมาะกับเขา บวกกับให้เขาเน้นเรื่องดื่มน้ำ แล้วก็เรื่อง ผักผลไม้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูแลเรื่อง แต่ว่าก็ต้องทำทุกอย่างแบบควบคู่กัน บวกกับว่าหากิจกรรมให้ทำได้เคลื่อนไหวได้วิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ดีขึ้นค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเด็กๆนะครับพอเริ่มนั่งได้ประมาณ9เดือนเนี่ยก็สามารถจะฝึกให้คุ้นเคยกับการนั่งกระโถนได้แล้วล่ะพออายุประมาณสัก18เดือนนะครับฝึกขับถ่ายได้แล้วครับวิธีการฝึกขับถ่ายง่ายๆก็คือหลังอาหารนะครับก็จับลูกนั่งกระโถนครับแล้วก็ฝึกกันเป็นประจำพอคุ้นเคยแล้วเขาก็สามารถจะทำได้ครับ
ค่ะคุณแม่ๆนะคะก็สามารถมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็โภชนาการของลูกได้นะคะตามลิงก์ข้างหน้านี้เลยค่ะแล้วก็สามารถมาร่วมกันได้นะคะที่คลับ Enfa นะคะมาเจอกันกับชมแล้วก็แม่ๆคนอื่นๆนะคะเรามีสิทธิประโยชน์ให้เยอะแยะมากมายเลยค่ะหรือว่าอยากจะมาตั้งคำถามนะคะถามคำถามกับคุณพยาบาล Enfa ก็ได้เดี๋ยวเราจะมีคุณหมอมาตอบคำถามให้นะคะอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กเริ่มต้นดีเริ่มที่ 1,000 วันแรกกับ Enfa ค่ะ
ก็ต้องเป็นอาหารที่บำรุงสมอง ก็จำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบเป็นพวกโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 นะครับ แล้วก็มีพวก DHA ซึ่งอาหารเหล่านี้ก็มักจะเป็นพวกอาหารทะเล อาจจะวางแผนว่ากินทุกๆ3-4 วันก็กินครั้งหนึ่งมื้อหนึ่งเนี่ยครับก็จะช่วย ส่วนสำคัญเลยเนี่ยคือ DHA นะครับ DHA เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับของเซลล์ของระบบประสาท ถ้ามีปริมาณ DHA น้อยในอาหารเนี่ยครับน้องๆเนี่ยก็จะขาดแคลน DHA ที่จะนำไปใช้สร้างเซลล์สมองนะครับก็อาจจะทำให้การเจริญเติบโตการพัฒนาการของสมองเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ส่วน DHA เนี่ยนะครับก็ทำงานร่วมกันกับ MFGM ได้เป็นอย่างดีนะครับก็มีหลาย ๆ study นะครับที่พบว่าในเด็กนะครับที่รับประทาน DHA เสริมกับ MFGM เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับกว่าเด็กที่ได้รับเพียง DHA อย่างเดียวนะครับหรือ MFGM เพียงอย่างเดียว ทั้ง DHA และ MFGM เนี่ยเป็นสารที่ สำคัญนะครับแล้วก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าสามารถช่วยเร่งการพัฒนาการทางสมองของเด็กได้ครับ จริงๆมันมีหลายปัจจัยนะครับที่จะส่งผลต่อ IQ นะครับหรือความฉลาดของลูกในอนาคต ปัจจัยที่1เนี่ยพื้นฐานเลยนะครับก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะครับมันเป็น baseline นะครับที่ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายนะครับก็ปัจจัยนี้อาจจะ ปรับอะไรไม่ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะมันมีปัจจัยอื่นๆที่เหลือเนี่ยมันปรับได้หมดเลยนะครับอันที่1เนี่ยที่ปรับได้นะครับเรื่องของโภชนาการนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าโภชนาการมีความสำคัญมากนะครับกับการพัฒนาสมองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 1,000 วันแรกนะครับที่สมอง8กว่า 80% เนี่ยนะครับจะเจริญเติบโตในช่วงแค่ 1,000 วันแรกเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเป็น golden period เลยนะครับที่จะพัฒนาสมองเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของเขาจะต้องเสริมนะครับอาหารที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก DHA นะครับพวก MFGM นะครับพวกนี้ช่วยกระตุ้นนะครับการพัฒนาการของสมองให้เต็มที่นะครับในแง่ของ nutrition ถัดมานะครับ nutrition ก็ยังไม่พอนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคนเลี้ยงดูเนี่ยพูดคุยกับเขาบ่อยๆนะครับพาไปนู่นไปนี่นะครับให้เขาเจอสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติการกระตุ้นผ่านสื่อต่างๆพวกนี้ครับมันจะกระตุ้นให้สมองนะครับโดยเฉพาะยิ่งระบบประสาทนะครับที่เรียกว่าพวกเส้นประสาทแล้วก็ไซแนปที่เชื่อมระหว่างเซลล์ประสาทต่างๆเนี่ยครับมีการพัฒนาไซแนปเนี่ยก็เหมือนกับ มันเหมือนโครงข่ายนะครับโครงข่ายของระบบโทรคมนาคมเป็นต้นนะครับก็คือตรงไหนที่เขาใช้เนี่ย synapse ตรงนั้นก็จะมีตรงไหนที่เขาไม่ได้ใช้ synapse ตรงนั้นก็จะหายไปอย่างผู้ใหญ่มาเรียนเปียโนอย่างเงี้ยมือไม่ขยับละ ขยับยากนะครับไม่เหมือนเด็กๆเรียนเปียโนอย่างเงี้ยมือเขาจะขยับได้ดีมากได้เร็วนะเพราะอะไรนะครับ synapse ในสมองอะที่เกี่ยวข้องกับการ control ระบบนิ้วมือของเขาเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมาต่อเนื่องเป็นโครงข่ายนะครับแล้ว synapse เนี่ยมันมักก็จะคงอยู่ต่อมาตอนที่อายุ เยอะขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็เขาจะขยับนิ้วได้ละเอียดนะครับกว่าผู้ใหญ่ที่ตอนเด็กไม่เคยฝึกเปียโนมาเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็นี่เป็นยกตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะเห็นว่าการที่กระตุ้นลูกนะครับให้เขาได้ฝึก skill ต่างๆนะครับเรียนรู้ต่างๆตั้งแต่เด็กเนี่ยจะช่วยนะครับเรื่องของสมองนะครับพัฒนาเซลล์สมองพัฒนา synapse ต่างๆเนี่ยให้มันแข็งแรงก็อาจจะมีหลายๆมิตินะครับในเรื่องของเช่นดนตรีนะครับศิลปะเรื่องของการคำนวณเรื่องของกีฬานะครับพวกนี้สามารถสอนได้ตั้งแต่เด็กๆนะครับเมื่อเขาเริ่มพร้อมก็สอนได้นะครับเพื่อที่จะเขาก็จะมีศักยภาพนะครับได้อย่างเต็มที่มากที่สุด ครับการทำให้ลูกอารมณ์ดีนะครับก็มีเคล็ดลับง่ายๆอยู่ 2-3 อย่างนะครับอันที่1ก็คือดูเรื่องของการนอนนะครับสำคัญนะครับถ้าเกิดเขานอนได้ไม่ดีนะครับนอนแล้วถูก interrupt ถูกรบกวนบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะหงุดหงิดยิ่งนอนดีนอนมีคุณภาพนะครับเขาจะอารมณ์ดีอันที่2ก็คือเรื่องของการเลี้ยงดูนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับสำคัญถ้าเกิด อารมณ์เครียดหงุดหงิดแล้วไปอยู่ใกล้ๆลูกนะครับลูกก็จะสัมผัสได้นะครับแล้วเขาก็จะเครียดเขาจะหงุดหงิดตามนะครับอันนี้ก็สำคัญให้ดูแลอารมณ์ของตัวเอง3ก็คือเล่นกับเขานะครับเล่นกับเขาบ่อยๆเล่นกับเขาเยอะๆพาเขาไปเดินตามสวนสาธารณะบ้างนะครับพาออกจากนอกบ้านบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเขาก็จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้น